ในชีวิตการทำงานของผมนะครับ ผมทำงานวิจัยควบคู่กับการสอนหนังสือมาโดยตลอดนะครับ ครับถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ ผมก็ต้องยอมรับว่าการทำวิจัยเนี่ยมันมีความยุ่งยากนะครับ แต่เมื่อ 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ได้เริ่มรู้จักกับโครงการ Research Buddy นะครับของสำนักหอสมุดนะครับ ตั้งแต่นั้นเนี่ยก็ทำให้การทำงานวิจัยนะครับมีความสะดวกเหมือนกับว่าเรามีผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยให้ความช่วยเหลือนะครับในด้านต่างๆ ครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการจะติดต่อกับ Research Buddy นะครับสามารถสแกน QR Code ที่ให้ไว้ตรงนี้ได้นะครับ ก็ Research Buddy เป็นผู้ช่วยวิจัยของเรานะครับทำให้การทำงานต่างๆ มีความง่ายขึ้นเยอะครับ